นี่ สวัสดีค่ะ มาจ้า แม่หมวยสิพากินเมี่ยงปลาทู อาหารเที่ยงจ้า อาหารเที่ยง แซ่บแซ่บ ฝีมือเพื่อนสาวจ้ะ ฝีมือเพื่อนสาว
จีหมวยพาเพลิน เอาซอยกูตัวนี้
แซ่บแซ่บจ้า มาเด้อบาน ลงมือเด้อบาน
จวดค่ะ
แซ่บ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 นำกัน
นั่งดีๆ กินแนวใด
กินเลย
กิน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  อาหารเที่ยง
คือบ่ออก 89 วะ
โอ้ย บอกหลายเรื่องนี่
โอ้ย ข้างบนออก อันสามตัวออก สาม
แม่บ่สู้แนวนี้บ่
เจ้าจะเอาหยังอีกอะ ก็ข้าวปุ้นนี่
เอาดีละสู
รอละวัด
เพราะอย่างนี้บ่อ่าน กูไปก่อนนี่ กูขี่ขับรถเป็นเว้ย
พ่อแอดอยู่ไสนี่
บ่กูรู้
นอนเบิ่งโทรศัพท์ เดี๋ยววันนี้ดินไรไม่ไปอยู่ ไอเอ็ด ไอเอ็ด มาสิแม่มึง
เนี่ย
อย่าปาก อย่าปาก ถ่ายคลิปอยู่
บ่ ไปเดี๋ยวอีหมวย ลบออก
บ่ มาจ้า คำแรก คำแรก แซ่บ อ้าว
เอ็ด มาเก็บเด้อ
น่าจะพี่น้องแซ่บๆ นำกัน แซ่บแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ เขาสิว่าข่อยบอกอยู่ผู้เดียวเลย
เพิ่นบอกโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไปเหรอ
ก็ปล่อย มันกูยืมเงินมาเฮ็ดครัวในหมวย
เห็นเรื่องของสิพ่อบ่
นี่กูอยู่สองห้อง 50,000 พอบ่ กูไปใส่เงินด่วน
เงิน คือเสียหลายแท้
หึ
คือเสียหลาย
อีหยังหลายเงิน
คือสิเบิดหลายเดี๋ยว 50,000
บ่ถึงบ่หมวย
จักเดียว
กูว่าบ่ถึงนี่เนาะ หมวย ใส่อีกขึ้นสามสี่ สี่ก้อนนะหมวย
เออ ตีไหมแน่
บ่ เอาตะข่ายใส่
มาเด้อจ้า มา มาแซ่บนำกันเด้อ <laughs> ไผยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงมากินนำกันเด้อ
อ่ะ มึงมาสอนไปข้างไว้จังซั่นบ่ ไปมาไหมนางอีอยู่นี่
โอ้โอ้
เรียกแม่งถึกเดียกไปแล้ว
เอาสองอันโลด สามอันโลดอยู่ กูบอกอาเบิ่งวิธีย่างหมูอยู่หน่อย
ย่างหมู
เบิ่งใน
ย่างหมูขายนะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เจ้าก็บ่นั่งดี
ๆ ยังเหรออ่ะ มันยังอีกบ่ มาคำที่สาม มาเด้อ
เอิ้นหมอเฒ่าอะ
เขาบอกว่า
โทรมาหยัง เพิ่นเอาเงินมาให้
อ๋อ
ให้ก่อน
คำหันคือแซ่บ หันคือบ่แซ่บบ่
ใส่หยังเบิ่งเอา
ใส่บ่ครบเครื่อง
พี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆ ไป นี่ เดี๋ยวสิกิน
มันต้องได้จัก
เดี๋ยวสิกินโซ่อีกคำสุดท้ายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิ อ้าว
ง่ายบ่อยมึง
ลองกินเบิ่งหม่องมันไม่อยู่หายเนี่ย มันไปอยู่แถวกว่าใคร ไปอยู่ก็เลยมั่งไม่ล้างสวยเนาะ
ก็นอนโดนค่ะ
ไม่อยู่เขาอิ่ม มาถึงมอไซค์ไปมันสิอยู่บ่ม่วงนั่นมันถึง
มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ มื้อใหม่จั่งพ้อกันใหม่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ยังจะหาไว้ไอ้หม